สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัว
ได้
ได้ฮะอ๋อเก่งกันละ
<laughs> ไล่ไล่
<laughs> ได้ฮะสวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับผม
รับบทเป็น
ครับ รับบทเป็นพ่อครูพรานในเรื่องเขมจิราต้องรอดครับ
สั้นมาก
โอ
อ่า
้
อ้าว
ว้าว
ว้าว
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับรับบทเป็นเขมจิราครับ
ครับ
สวัสดีค่ะกิตยสดาพรนะคะรับบทเป็นรำพึงค่ะ
โอ้
อ่า
สวัสดีครับเฟิร์สวันครับผมรับบทเป็นเจตนาครับ
อืม
ไป
โอเค
อะไร ไปต่อสิ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับรับบทเป็นชาญวิทย์ครับ
ว้
โอเค
โอ้
าว
โห
และพวกเราคือ
บูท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 
บูทบูทบูท
บูทบูทบูท
บูธบูธ
อย่าออมอย่าออม energy energy
เอเนจีเอเนใจ
ครับ
ยังไม่ถ่ายเลยค่ะ
อ่ะพี่กินพี่กิน
ไม่ถ่ายรูป ยังไม่ถ่ายเลยค่ะแต่คิดว่าก็คือ
ยังไม่ได้ถ่ายพี่กิน
<laughs> ยังไม่ถ่ายใช่
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อืมทำเมื่อกี้เหรออ๋อเมื่อกี้นับว่าถ่ายแล้วเนาะ
เอา <laughs> แต่ว่าถ่าย
อ่านับนับมาถ่ายละ
ก็บทลำพึงค่ะก็มันก็เหมือนแบบเรามาเข้า character ในเรื่องอะนะคะอะไรเงี้ยมา fitting ดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเหมือนแบบ มากกว่านี้มีเอฟเฟกต์มีนู่นนั่นนี่ว่าเวลาเราเป็นผีแบบในเวอร์ชันอื่นๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะอืมก็จะเป็นประมาณนี้ ว่า ค่ะจำไม่ได้แล้วรอนแซวว่าอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับรอนในฐานะที่รอนเป็นผู้กำกับ ปกติคือเราจะเป็นแบบเพื่อนที่ไปงานอีเวนต์ด้วยกันมาจาก เอ เอฟ ด้วยกันทำงานอย่างนี้ด้วยกันแต่ไม่เคยทำในฐานะที่กีเป็นนักแสดงแล้วรอนผู้กำกับนี่เป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกว่า รอนมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความเป็นผู้กำกับมากๆเขาสวมวิญญาณความเป็นผู้กำกับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ กินรู้สึกว่ากินกินรับอยากรับฟังเขาเยอะๆในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขา brief อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะได้อะไรใหม่ๆจากเพื่อนคนนี้ที่เขามีความตั้งใจมากๆอะค่ะอืม
ครับ
ครับผม
โอ้
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นเอ่อเอ่อตีสี่ครึ่งอะ
<laughs>
อุ้ย
โอ
ครับ
้
ครับรถรถรับเช้าฮะ
เฮ้ยเราขึ้นรถนักเรียนเหรอ
ครับขึ้นรถนักเรียนฮะ
ไม่พ่อครูเขานั่งมาจากอุบลเลยครับเช้านี้
ใช่ฮะ
ใช่เหรอ
สิบกว่าชั่วโมงได้
<laughs> ตื่นตีสี่
ไม่คือก็ต้องเราก็ต้องเรียกองค์พ่อครูมาจากอุบล
เรียกองค์เรียกองค์เรียกองค์
เอ
เลยเพราะว่าแบบ
แล้วแล้วเขียนไปรับมาจากอุบลไหมคะ
อ
น้องเข็มอยู่กรุงเทพครับมาจากมาจากหอพักที่มหาลัยครับก็เลยแบบ
เออ
เราดูทิ้งเพื่อนอยู่นะ
<laughs> ครับผมต่อ
ครับก็เอ่อตื่นเต้นที่ที่ได้มา มา on set เพราะว่าด้วยความที่เราเตรียมตัวมาค่อนข้างแบบใช้ระยะเวลาแบบค่อนข้างยาวนานนะครับ แล้วก็พอได้มาแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็รู้สึกว่า inner บางอย่างที่เราที่เรา ไม่ค่อยเห็นภาพอะมันมาเห็นภาพในวันที่แบบเรา on set อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ get อะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวละคร หรือแม้แต่ energy ที่ที่พอตอนตอนเวิร์กช็อปกับตอน on set หรือตอน on lo อ่ะมันจะต่างกันทุกทุก energy เลย มันก็ทำให้เราได้ได้รู้ limit ของตัวเองว่ามันตอนนี้เราขยายได้มากแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับ <laughs> ก็เขมจิรานะครับ รู้สึกว่าความความตื่นเต้นของวันนี้ก็คือว่าเราได้กลับมาสวมใส่เสื้อผ้าได้มาเจอเพื่อนได้มาเจอตัวละครที่เราเคยถ่ายทำไปแล้วใน pilot เนาะแล้วการกลับมาครั้งนี้คือมันกลับมาในในร่างที่เราผ่านการเวิร์กช็อปผ่านการแบบเข้าถึงตัวละครเราเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ทุกตัวละครเข้าไปถ่ายอีกครั้งหนึ่งทุกคนแบบจูนอินไวมากอย่างตัวเราเองที่เป็นเล่นเป็นเขมจิราครับก็รู้สึกว่าเราก็เข้าใจใน story ไวขึ้นอย่างเวลาพี่รอน brief มาว่าตอนนี้อยากให้น้องเขมคิดแบบนี้คิดถึงพ่อครูอยู่หรือกำลังเศร้าคิดถึงแม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบ flow กับ emotion ได้เยอะขึ้นพอสมควรแล้วก็รู้สึกพร้อมมากๆเห็นภาพที่ออกมาตอน fitting ก็ก็ค่อนข้างสบายใจว่าตัวเองน่าจะน่าจะไปได้แล้วมันน่าจะต้องรอดจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับ
รอสิ
แล้วเมื่อกี้ถ่ายมีแบบหลาย mood เราอิน mood ไหนสุดคะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ถ่ายแบบมีแบบหลายอารมณ์มากเลยกับพ่อครูเนาะเราแบบอินกับอารมณ์ไหนสุดเอ่ย
พ่อครูอิน mood ไหนสุดครับ
ครับ
<laughs>
in mood ไหนล่ะฮะ จริงๆมันมีมันมีซีนหนึ่งที่พี่รอนบีบบอกว่าแบบ เอ้ย เขมอะแบบใกล้ชิดพ่อครูหน่อยอะไรแบบนี้แบบเฉียดเฉียดกันอะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งมันมันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคย ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมน้ำปิงอ่ะเป็นคนคนที่ค่อนข้าง skinship อะไรแบบเนี้ยแล้วพอต้องมาเล่นมาเล่นบทที่แบบเหมือนพระกับสีกาอะไรแบบเนี้ย ผมก็รู้สึกรู้สึกว่าแบบ เออ
ผิดกฎมนเทียนบาน
ผมเพิ่ง ใช่ผมเพิ่งเคยรู้สึกความรู้สึกนี้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยที่มันแค่แบบได้แค่เฉียดเฉียดกัน
<laughs> ผิดศีลเนี้ยเหรอ
แต่เนื้อต้องตัวกันไม่ได้
อ่าอยู่ใกล้กันแต่ไม่สามารถที่จะจับมือกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ อ่า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
โอ
แต่มันไกลแสนไกล
แต่พอเอื้อมไป้แล้วอาจจะเจอผีสาว
ฝั่งนี้ร้องเพลงแล้วจ้ะ
อ่าค่ะ
อ๋อไม่ป่าครับ
ไม่แต่ว่าก็จริงๆแล้วถ้าสำหรับน้ำปิงนะน้ำปิงรู้สึกว่าเอ่อบาง
ครับ
brief ที่บอกว่าแบบตอนที่พ่อครูกับน้องเขมแบบหมายถึงว่ามีความรู้สึกกันขึ้นมาแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรที่แบบแบบรู้สึกแปลกครับรู้สึกแปลกสำหรับน้ำปิงมากๆเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านั้นมันคือแบบเอ้ยเราใกล้กันไม่ค่อยได้แต่พอต้องแบบอยู่ในจุดที่เขาแบบจับแขนเราหรือว่า
ครับ
อยู่ข้างหลังเราอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็เลยแบบว่าบอกพี่ๆในไลฟ์แบบว่าพี่ๆอย่าเพิ่งให้คนอื่นได้ดูนะครับเพราะว่าเราก็เขินอยู่เหมือนกันก็อยากให้รอดูในแบบสิ่งที่จะปล่อยออกมาอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งไม่ชินครับการที่พ่อครูจะแบบว่า มาจับมาอะไรเงี้ย
เออ
ก็รอรอรอดู
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินค่ะเดี๋ยวก็ชิน
เออเดี๋ยวก็ชิน
แล้วแต่แต่
ใช่เดี๋ยวก็ชินมือบอกเดี๋ยวก็ชินมือ
น่าจะชินมือพี่ลำพึงก่อนเมื่อกี้แบบเกาะไหล่ทั้งสองคนเลย
คือไอความรู้สึกที่ว่าเอ้ยมาโอบจากข้างหลังอะไรเงี้ยเราเราตอนนี้ยังไม่ค่อยชินกับพ่อครูแต่ว่าถ้ากับพี่ลำพึงเนี่ยค่อนข้างชิน ว่าแบบเป็นการเข้ามา
<laughs>
ชินมือ
ข้างหลังแล้วแบบว่า
เออ
จับตรงปากเราหรือแบบ
เออ
หรือจิกหัว
จริงเหรอ
จิกหัวอะไรเงี้ยก็ก็ก็แต่ไม่เป็นไรครับเป็นแบบความรู้สึกคนละแบบที่
จริง
อ๋อค่ะ
ดีใจเหมือนกันครับเป็นเกียรติที่โดนพี่ลำพึงแบบจิกหัวครับ
มีมากกว่านี้ค่ะในซีรีส์จะมีมากกว่านี้
ประมาณนี้ครับ ครับ
เอามาทีมนี้บ้างทีม support ว่า
ครับผม
ตอนอยู่เฟิร์สวันยังไงฮะ
ครับ
ยังไงสิ
กับ
คำถามว่าอะไรนะครับ
วันนี้พวกคุณ
รู้สึกยังไง
ถ่ายรูปเนาะ
อ่
เออ
อ่า character เข้าชุดด้วยเป็นไงคะ
าวันนี้ อ่า วันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบว่าที่ที่เวิร์กช็อปมาแล้วก็เอามาใช้งานในวันนี้ด้วยได้ด้วยครับอ่าก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นตัวละครมากกว่าที่ครั้งที่แล้วที่ที่มาถ่ายโปสเตอร์นะครับรู้สึกว่าแบบเหมือนเราเราพอไป
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เวิร์กช็อปอะไรมาเราเรารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวละครมากขึ้นแบบไม่ว่าจะแบบความรู้สึกตัวละครตัวละครมันคิดยังไงอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากครับวันนี้
ครับผม
ชาญเขาบอกชันใส่แว่นหล่อมาก
อุ้ยขอบคุณมากครับจริงๆก็
จริง
อย่างอย่างอย่างที่ทุกคน อย่างที่ทุกคนพูดพูดพูดมาเลยว่าแต่ละคนก็แบบ ดูเป็น character ตัวนั้นแล้วจริงๆครับคือเราอย่างอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราเวิร์กช็อปกันหนักมากๆแล้วช่วงนี้ก็คือแทบทุกวันเลยครับก็พรุ่งนี้ก็ยังเวิร์กช็อปกันอยู่ใช่ครับมันเลยทำให้เราแบบ
ใช่
เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วพอมามาได้ใส่ชุดได้ใส่แบบ costume ที่มันเป็นตัวละครมากขึ้นมันทำให้เราแบบอย่างที่เก่งบอกว่ามันมันทำให้เรารู้สึก
ใช่
ตรงนั้นจริงๆว่าแบบเหมือน ใส่แว่นแล้วรู้สึกเป็นชาญวิทย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อยู่ใกล้เจตนาแล้วรู้สึกเป็นชาญวิทย์เอ
อ่า เออ
ออะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อันนี้ชันชันวิทย์เหรอฮะ
ฮะครับผม <laughs> ใช่ครับใช่ใช่
เออ
ประมาณนั้นครับ
อ่ะเห็นหลายๆคนบอกว่าภาพออกไปนี่คือแบบเหมือนทุกคนเหมือนเดินออกมาจากนิยายเลยอ่าเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
ครับ
พี่กินก่อนเลยไหมครับ
อืม
คือกำลังยืนฟังว่า
พี่กินมาครับพี่กินมา
พี่รู้แล้วนะคะใครที่ไว้ใจไม่ได้เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ
สี่คนเลยค่ะกำลังงงอยู่เนี่ยค่ะ อ่ะน้ำอ่ะน้องเขมจิราเลยค่ะ ออกมาจากนวนิยายค่ะ
อุ้ย พี่ลำพึงเขาก็ร้ายเหมือนกันนะครับ โยนกลับมาให้หนูแต่ว่า เอ่อ รู้สึกยังไงก็ก็รู้สึกดีใจครับที่ feedback ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าตั้งแต่ที่เราได้รับรู้ว่าเราจะต้องเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์นี้หนึ่งในความกดดันเลยคือ แฟนนิยายของเอ่อเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วแล้วความคาดหวังค่อนข้างสูงต่อทุกตัวละครเลยทั้งทั้งหมดเลยทุก cast นะครับซึ่ง การได้มาถึงผ่านอะไรก็ตามจนมาถึงวัน fitting วันนี้แล้วแฟนคลับยังบอกว่า เอ้ยดีใจที่เป็น casting ทีมนี้ดีใจที่ทีมงานแบบเลือกคนกลุ่มนี้แล้วเขาก็รู้สึกอินไปกับเรื่องราวแบบกลับไปอ่านนิยายก็เห็นเป็นหน้าพวกเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากพิเศษมากก็ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาติดตามหรือแฟนนิยายอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ที่ให้การ support ตลอดมาแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจที่พวกเราแบบใส่ลงไปในเขมจิราต้องรอดในเวอร์ชั่นของ Mandee Work นะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
พี่กินครับมาทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะความ
เอาจริงๆกินแบบว่าเพิ่งได้มาเจอน้องๆแบบจริง ๆ ก็คือตอนช่วงบวงสรวง แล้วก็ก่อนตอนช่วง pilot อะค่ะแล้วก็มาช่วงนี้อาจจะแบบไม่ได้เวิร์กช็อปกับน้องตลอดเลยค่ะแต่ก็รับรู้มาว่าน้องๆเวิร์กช็อปตลอดทำงานทำการบ้านหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่แบบว่าเด็กรุ่นใหม่มีความตั้งใจสูงมีความทุ่มเทแล้วก็แบบเหมือน อยากจะทำออกมาให้ดี ดูแก่มากเลยอ่ะฉันดูดูแบบอาวุโสมากเลยไม่แต่จริงๆค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนในวงการนี้มันเกิดขึ้นง่าย เกิดขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะประพฤติตัวยังไง แล้วจะแสดงความสามารถของเราออกมายังไง ให้เราสามารถอยู่ได้ยาวอะไรเงี้ยจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเออแบบทีมนี้ทั้งตัวพี่ออฟเองดูมันดิเอง น้องๆเองอ่ะเขามีความตั้งใจสูงมากจริงๆก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆ จากที่เห็นตั้งแต่วันที่แบบถ่าย pilot อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
อย่างตัวเก่งเลยทุกคนบอกว่าแบบยิ่งเข้าชุดนี้ปุ๊บแบบดูแบบขลังมาก
ครับ
บ้างคะพร้อมแบบ
พูดภาษาอีสานเลยไหมจะได้ดูขลังจริง ไม่ดีกว่าเนาะ
บอกภาษาอีสาน
เอ้ย
เฮ้ย
บอกได้จักหน่อย
ว่าวยูว่าวยู
เออบอกได้จักหน่อย
ครับผม <laughs> ก็อย่างอย่างอย่างที่ผมบอกเลยครับว่า costume หรือแม้แต่ location ผู้กำกับที่เขาเห็นภาพในในการวาง scope งาน พอเขามาบีบเรา มันทำให้เราเห็นภาพในการที่เราจะเล่นชัดขึ้น แล้วก็เห็นถึง attitude บางอย่างของตัวละครเนี่ยอย่างอย่างอย่างวันนั้นวันที่บวงสรวงอ่ะทุกคนบอกว่าเฮ้ยทุกคนเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ทำให้ทุกคนเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งที่ที่เรานับถืออยู่มี direction ความเชื่อที่มันตรงกันอะไร เหมือนวันนี้ก็เหมือนกันก็ เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุด ใช่ก็เป็นตัวละครทำการบ้านเป็นตัวละครออกมาน่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่าในเรื่องของแบบการทำงานอะไร
อ่ะแล้วนี่คือเรา fitting แล้วเราจะเปิดกล้องกันเมื่อไหร่คะ
อืม
พูดได้
อ่าจริง ๆ ก็
พูดได้ไหมครับ พูดได้เนอะ
จริง
ก็จริงๆจะมีการเปิดกล้องเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งก็เร็วขนาดกระทั่งที่ว่าอาทิตย์หน้าครับ
ๆ
วันที่ไหมวันที่มีไหม
วันที่อะไร
วันที่เท่าไหร่พูด
จะพูดเลยไหมครับ
ได้ไหมอ่ะ
พูดได้ไหมครับ วันที่
ครับ
พูดแล้วห้ามคืนคำ
พูดได้พูดได้พี่ฮอปพี่ฮอปพยักหน้า
พี่ฮอป
พี่ฮอปพยักหน้าวันที่เท่าไหร่คิวหนึ่งวันที่
วันที่เท่าไหร่ครับคุณเจต
วันที่เท่าไหร่พี่เติ้ล
แต่แต่ว่าพี่ออฟยืนกัดฟันอยู่นะ
ได้ใช่ไหมครับ
พี่ออฟพูดได้พูดได้นะพูดได้
วัน
คิวคิวหนึ่งวันที่
สิบพูดออกมา
สิบสองครับ
อ่า
ซึ่งเป็นวันที่มีฤกษ์ดีครับ
ครับผม
เพราะว่าฤกษ์ดีเนี่ย
พระจันทร์เต็มดวงค่ะวันนั้น
ใช่ครับ แล้วก็
ไม่ใช่หนูไม่รู้พูดมั่ว
มันเป็นวันที่เป็นวันมงคลแหละเพราะว่ามันเป็นวันที่เราตัดสินใจจะเริ่มเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือฤกษ์ดีของเรานั่นแหละครับก็
ครับผม
หวังว่าทุกๆคนจะติดตามคิวหนึ่งแล้วก็พวกเราเองก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าพยายามเนาะพยายามจะเก็บเอ่อซีนแล้วก็
ครับ
location ที่เป็นในกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพให้ให้หมดก่อน
ใช่ใช่
ให้หมดภายในวันเดียวค่ะ
โอ้โห
พี่ละมึง ครับก็อยากให้อยากให้ทุกๆทุกๆซีนในกรุงเทพแบบสำเร็จขึ้นจบลงไวๆหมายถึงว่าพยายามอยากอยากเก็บให้ครบก่อนก่อนที่เราจะเข้าป่ากันในปีหน้าแต่ว่า
เริ่มที่เยาวราช
แล้วที่เยาวราช
อันนี้เตรียมเตรียมเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ
หิวหิว
แล้วไปต่อที่บรรทัดทอง
อ้าวไม่แน่น้องเข็มไปเดินเยาวราชหรือเปล่าแล้วพ่อครูมันตามหา
อันเนี้ยเราไม่ถ่ายแล้วแหละ เราน่าจะไปกินกัน เราน่าจะไปหาอะไรกินกัน
ครับครับแต่ว่าตาม plan ที่เราคุยกันก็คือในภายในปีนี้จะเก็บในกรุงเทพให้ได้มากที่สุดครับแล้วปีหน้าเราเราว่ากันอีกทีว่าเราจะเปลี่ยน location ไปที่ไหนแต่ว่า
แล้วออกอากาศเมื่อไหร่คะ
ออกอากาศเมื่อไหร่วันนี้มีทางช่องวันมาถ่ายไหมครับ อ๋อไม่มีโอเค ทางทางเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
เอาเป็นว่าเร็วๆนี้ แต่ได้ดูแน่นอนค่ะที่น้องพูดทั้งหมดก็คือได้ดูแน่นอนปีหน้า
ใช่ครับ
ครับ
ปีหน้าปลายปีเราเล่นค่ะไม่ใช่ค่ะ ปีหน้าปีหน้า
อ่ะแต่ว่าพอหลังจากคิวหนึ่งเก็บในกรุงเทพแล้วเดี๋ยวต้องมีแบบไปต่างจังหวัดแน่นอน
ครับ
ต้องแบบเตรียมความพร้อมอะไรยังไงกันไหมคะ
ยากันยุงค่ะ
ยากันยุง
อ่าก็แล้วก็เต็นท์
เต็นท์พี่เอาเปพี่เอาเปไป
ยากันยุงล่มค่ะ
น้ำปิงก็เตรียมเตาอังโลกับกระทะหมูกระทะไปเร็วครับ
โอ้
เพราะว่า
เราเตรียมอะไร
อ่ะผมผมก็ไปไปขโมยของเพื่อนๆเนี่ยแหละครับ
ไม่เอา
เตรียมอะไรนะครับ
เตรียม spoil
เตรียม spoil
โอ้ยมันจะดีเหรอครับ มันไม่ได้มันจะเดี๋ยวจะผมจะโดนว่า
อ่ะงั้นคิวคิวสองวันที่
ฮะคิวสองวันที่ต่อกันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่เกี่ยว
เมื่อกี้มันชุลมุน
อ๋อ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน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 
ค่ะ
ครับไปไปต่อดีกว่าครับใช่
ครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามนะใกล้จะเปิดคิวถึงแล้ว
โยนกันเก่ง
ครับผมก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ก็เราจะเปิดกล้องกันอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากให้กำลังใจผ่านแฮชแท็กในวันเปิดกล้องด้วยนะครับ รวมถึงแฮชแท็กวันนี้ด้วยเนาะก็ ฟิตติ้ง เขมจิราต้องรอดนะครับ ก็อ่ารับรองว่าพวกเราจะทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใช่ก็วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
เยี่ยมมาก
เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนาะแบบเห็นพี่ๆเริ่มเทรนกันตั้งแต่แปด
อืมใช่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยฮะ
โมง ใช่ไหมฮะแปดโมงกว่าๆ
ใช่
มา
บาง
แล้วก็
รอตั้งอยู่ข้างหน้า
คนมาตั้งแต่เจ็ดโมง
ใช่ใช่ก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเนาะทั้งแบบแฮชแท็กทั้ง
ครับผม
keyword ก็ขอบคุณมากๆที่ support พวกเราในทุกๆครั้งที่มีอีเวนต์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ส่องตามส่องตามอ่านตลอดเนาะเห็นว่าแบบทุกคนช่วยกัน
ครับผม
support แบบนี้ก็อุ่นใจคิดว่าต่อๆไปก็คงจะแบบ อยู่กันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี inter fan ด้วยเนาะสำหรับเขมจิราต้องรอดก็รู้สึกว่ามีแฟนๆ จากหลายประเทศมากๆ ก็ขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ
so thank you so much uh, international fans uh, about like support us in every single way, so we really appreciate. And today it's a fitting day and you guys send all the love and support to like uh, hashtag uh, เขมจิรา fitting นะครับ so please support us uh, along the way from now and like forever till we till we will release like the series. So thank you so much ครับ
เย้
อ่า แปลว่าอะไรเฟิร์ส
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่เติ้ลแปลดีกว่า
อ่า
ครับ
<laughs> แปลเป็นไทย
จริงๆก็อย่างก็อย่างที่น้ำปิงพูดเป็นภาษาไทยก่อนหน้านี้ไปแล้วก็
อ่า ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นซับไว้ให้ข้างล่างแทนอ่า
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามีซับ
ไม่พี่เติ้ลเอาหน่อยหรือเปล่า เป็นแบบว่าละตินหรือเปล่า
อ่าครับผมก็
เป็นภาษาอื่นไหมล่ะ
ละติน
ภาษา เอาเป็นภาษาไทยดีกว่า
อ๋อโอเค
ครับผมก็
อ่า
อย่างที่น้ำปิงบอกนะครับ ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ พวกเราตั้งสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานอย่างหนักแน่นอนครับ แล้วก็
อะไร
อย่างที่น้ำปิงบอกว่าปีนี้ก็จะถ่ายคิวของกรุงเทพทั้งหมดคิวคิวที่ถ่ายอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ครับ
ครับผมแต่ว่าก็ไม่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปแน่นอนครับ
ครับ
ส่วนปีหน้า
ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อย
ไม่เยอะมากก็ไม่น้อยเกินไป
อ่าโอเค
แต่แต่
กลางกลางกลาง
กลาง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 
เขาเรียกว่าเราทำ
กลางๆ
กลาง
เต็มที่ทำเต็มที่
อ่า
เต็มที่ครับแล้วปีหน้าเราก็จะไล่ถ่ายอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับผมก็ขอ
อ่า
อ๋อ
ฝากทุกคนติดตามเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อยากฝากอีกเรื่องหนึ่งครับคือที่เห็นวันนี้ยังไม่หมดนะครับคือ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
จริงๆเราแอบคุยแล้วว่าพูดได้ไหมก็คือพูดได้จริงๆวันนี้เรามีแบบว่าอย่างที่บอกว่า
ครับ
casting นักแสดงทุกคนที่เป็นนักแสดงสมทบเนี่ยเราคัดเลือกกันมาอย่างดีแล้วก็
ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่กรีนนะครับมาแบบในวัน fitting วันแรกแต่ว่าเราจะมี
ครับ
fitting ภายในยังมีแบบอะไรที่รอ fitting วันหลังอีกนะครับยังมี
อ่า
อาจารย์ยัง
อีกหลาก
จริงๆวัน
บอกไม่ได้
หลายตัวละครที่เรา
หลัง
เอาไปจิ้วไปจิ้วไปจิ้ว
ยังไม่ได้เปิดเผย ก็รอติดตาม
อ่า
ก็อย่างที่เรารู้ก็มีพี่เจนิสใช่ไหมครับ
อ่
ครับผม
แล้วก็มีตัวละครที่
า
เรายังไม่พูดยังพูดไม่ได้อีกหลากหลายตัวไอ้ด่างอะไรเงี้ยฮะเราก็ยังเราก็
ด่างด่างด่าง ไอ้ด่างไอ้ด่างไอ้ด่าง
เดี๋ยวรอน้องด่างมา fitting ก็รอติดตามนะครับ
อ่า
<laughs> ประมาณนี้ครับ
ต่างไหน
ครับ
พี่กินมี
พี่กินไหนพี่กิน
มีอะไรฝาก
ครบหมดแล้ว
โอเค
ขอบคุณนะคะ
เอาเหรอ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะขออนุญาตภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะกล้องนะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ กล้องนี้ค่ะ
โอ้ยจ้า
มองไม่เห็นเลย
ขอโทษครับ
ไม่ชาวเน็ตพูดถึงแน่เลยอาชิวเชียว
น่าจะมีคนคิดถึง
ใคร
กล้องนู้นเราถ่ายกล้องนู้น
เอาไปไปไลฟ์
<laughs>